ฉีดน้องไทยนะครับ ผมนี่ครับ ก็
อัดฉีดไปแล้วครับผม
นี่ประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่อาชีพเท่าไหร่ครับ
อัดฉีดหมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่งนกเร็วนกเร็วนกเร็ว
หมื่นหนึ่งใช่ไหม โอ้น้องเร็วโอ้โหอ่ะ
เอาหมื่นหนึ่งแล้วเอามาฝากไว้นะให้นี่
เอาฝากไว้หน่อยเออเป็นเนื้อเนื้อเนื้อกี่โลนี่เนื้อกี่กิโล
ครับผมให้น้องให้น้องค่า ค่าค่าเขาฟิตซ้อมเขาตั้งใจซ้อมมากนะครับก็รางวัลแห่งความสำเร็จและความอดทนเขาครับผม
โอ้ตั้งใจซ้อมมาก แนะนำแนะนำน้องหน่อยก่อนชกเนี่ย
ก็ให้ให้ตั้งใจครอบครัวรออยู่หนึ่งผมจะเอากำลังใจก่อน
เออ ครับ
กับหนึ่งครอบครัวเองมาไกลนะกว่าเองจะมาตั้งใจซ้อมอยู่นู้นนี่ก็ให้กำลังใจน้องนะครับก็ถือว่าให้กำลังใจแล้วไปประสบความสำเร็จ
โอ้โห นี่สุดยอดนะครับ เอ้ายอดมวยปาราสับครับวันฉลองครับนี่ฮะ
เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราลองเรื่องนี่เป็นไงไฟไฟนี้เป็นไงบ้าง
อะไรครับ
ฟอร์มฟอร์มเป็นไงบ้าง
ฟอร์มตอนนี้ผมว่าก็ค่อยๆพัฒนา โอเคหมดแล้วล่ะความแข็งแกร่งเราก็มีแล้วครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
รอแต่ไป ONE Championship ขอโอกาสอีกหน่อย
เอาสักกี่ไฟต์สักกี่สักกี่ไฟต์
เข้าได้เลยได้ไหม
อ่าเดาเลยใช่ไหมอ่า
เออเนาะอยากไป ONE ไหม
อยากครับ
นี่ขอโอกาสหน่อยเนาะครับเนาะ
หวังว่าจะไปได้ไปเร็วๆเร็วๆนี้นะ
ครับขอโอกาสจากวัดชาตรีเนาะเป็นไป ONE หน่อยนี่ครับผม
ครับผม
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยกลูกก่อน
เยอะ
อ่ะ
สวัสดีครับไทย
อ่ะใครเอา
สวัสดีครับ
นัดสาวไว้เหรอครับ
ครับ
มีธุมีธุระไปไหนเนี่ย
เปล่าครับผมมันได้จังหวะพอดีนะครับ
อ๋อ เป็นเป็นแผนที่วางมาจากค่ายเลยไหมเตรียมหมัดเตรียมศอกมา
ใช่ครับผมเป็นแผนเพราะตอนแรกว่ายังไม่ออกอะยกหนึ่งยกสองว่าจะดูเชิงไปเรื่อยแต่มันพอดีมันได้จังหวะแบบจังหวะพอดีเลย ผมก็เลยแบบใส่เต็มที่เลยครับผม
เป็นเป็นศอกใช่ไหมครับไหนทำให้ดูอีกทีหน่อย
ครับผม ครับ
ไหนสองไหน
พวกพวกไม่น่า
นี่
เออ
นี่เหรอ
เลยครับ
ใครเป็นคนสอนสองนี้ใครใครเป็นคนสอน
อ่าพ่อหวังครับ
พ่อหวัง
ครับ
สมหวังอะนะ
ครับผม
โอ้ยไทย
แล้วตามตามแผนที่วางมาเนี่ยอยากจะเล่นยกไหน
ก็จะเอ่อจะเร่งยกยกสามยกสี่ครับผมแต่แต่นี้มันได้จังหวะพอดีมันแบบมือเขาแบบมาพอดีก็เลยแบบใส่เต็มที่เลยครับผม
อ่า อ๋อ
พี่แขกมาด้วยในวันนี้
ครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับ
อาชีพทองบาทหนึ่งครับ
ทองบาทหนึ่งที่ใส่อยู่ใช่ไหม
บาทหนึ่งก็หกหมื่น
ใช่ครับ
หกหมื่นแล้วใครแต่งแต่งได้เลยมั้งแต่งได้เลยมั้ง
ครับครับ ครับ
แต่งได้แต่งงานได้เลยมั้ง
ครับผม
คิดว่าร่างกายของเราไฟต์นี้กับไฟต์ที่แล้ว ดีขึ้นไหม
เอ่อไฟต์นี้ดีกว่ากว่าเยอะเลยครับ ดีกว่าไฟต์ที่แล้วเยอะเลยครับผม
อ๋อเออเออเออแล้วอยากยังไงอะเป้าหมายหลังจากนี้ยังไงบ้าง
ครับ ก็เป้าหมายของผมก็คือแบบอยากไปชก ONE ครับผมอยากทำให้ FC กลับมาเชื่อใจอีกครั้งหนึ่งครับผม
อ่าอ่าเพราะว่าไฟต์สุดท้ายฟอร์มไม่สวยเท่าไหร่
ว่า ใช่ครับไฟต์สุดท้ายเราไอ้ฟอร์มไม่ค่อยสวยอะไรก็อยากจะไอ้ไต่เต่าขึ้นไป
ไก่เต้านะ
ONE ให้ครับผมไต่เต่าไปไปไอ้ต่อยต่อย ONE นะครับผมอยากในอนาคตครับ
คิดว่าอีกสักกี่ไฟต์ครับคิดว่าอีกสักกี่ไฟต์
ก็สักไฟต์สองไฟต์นะครับผม
อืมอย่างคู่ต่อสู้ที่เราแพ้ใน ONE คนคนล่าสุดคือทานซินเงี้ย
ใช่ครับ
rematch เลยไหม
ก็ยังครับก็ต้อง ยังยังครับผมยังครับ
อืม
เดี๋ยวเรียกว่า
พี่หลองพี่หลองติวเข้มอะไรให้เราบ้าง
ก็ติวเข้มครับซ้ายเจอซ้ายมือห้ามตกครับ ผมกลัวเขาเตะก้านคอและอีกอย่างหนึ่งเขาก็แบบสูงกว่าเราด้วยครับ ผมก็ระวังก้านคอแบบ
อืม
มือห้ามตกครับผม
อ่า
ครับ
ก็คือเป้าหมายของเราคืออยากจะทำฟอร์มในรูปแบบห้ายกก่อน
ใช่ครับ อยากจะทำฟอร์มในรูปแบบห้ายกก่อนเพื่อที่แบบให้แฟนมวยกลับมาเชื่อใจกับใจผมอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าสามารถที่จะแบบไปวันได้ครับผม
อ๋อ แล้วลูกพี่เราเสียแขกพูดอะไรกับเราบ้าง
ก็แกแกแกพูดว่าเอ่อที่ต่อยตามที่เราแบบวางแผนไว้เลย แล้วก็อย่างหนึ่งมือห้ามตกเพราะเขาก้านคอเตะก้านคอไว้ครับผมครับผม
อีกกี่ไฟต์กลับไปวัน
ครับสวัสดีครับวันนี้
น่าอีกสองไฟต์ครับ
บวกนิดหน่อยครับอาไทยครับเนี่ย
ไฟต์นะ อันนี้อาชีพใครครับ
อาจีบเต้าไทยครับผม
ของพี่หลองเหรอ
ครับผมผมส่วนตัว
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไอ้หนึ่งหมื่นบาทครับ
อ๋อ แต่ว่าเห็นได้ข่าวว่าพี่หลองได้มาเป็นล้านไม่ใช่เหรอ
ก็เล่นไปสองแสนกว่าบาทครับผม ครับก็ให้น้องอ่า
จากแมนยูใช่ไหม
ครับเอาข้าวเจ็บให้ดูหน่อย
โอเค
อีหมวยเจ็บตังค์เว้ยไปแล้ว
เอาภาพนิ่งภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งหน่อย
ได้ครับ
อ่า
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ